พี่กวักทองออกมาแล้วนะครับ ในที่สุด ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่ เนี่ยก็เลยต้องเปิดแล้วก็ ปิดไฟมืดสักนิดนึงนะฮะ ดูแล้วนะเขาน่าจะ comfort กว่า กวักทองออกมาเดินแล้ว ก็เหมือนเดิมฮะ เหมือนอาการมาทุกตัวฮะ สำรวจบ้านก่อน นี่น้องแมวตัวอื่นนะครับ แทมมี่อยู่นะครับ พี่ภูพานะครับ ปลาทูครับอยู่ โอ้โห กระโดดสูงมาก ก็คงจะตื่นบ้านไปพักหนึ่งนะครับ เป็นแมวโตอาจจะปรับตัว ยากกับแมวเด็กนิดนึงนะครับ แต่ว่าต้องให้เวลานะ นี่โจลี่โจลี่จะไปดู พี่เขา <laughs> เขาคงโจลี่ไปแล้ว แต่ดูเขาไม่มีท่าทีแบบทำร้ายกันนะฮะ โอเค ให้เวลาปรับตัวนะครับ <coughs> ขอโทษนะ ยังไอไม่หายเลยผม โอเค ก็เดี๋ยวจะ ให้เขาชินบ้านสักพักหนึ่งนะครับ นี่แม่ติม เดินไปต้อนรับพี่เขาด้วย เฮ้ย จะเล่นกับโจลี่ดู แย่กันคู่นี้ ดูโจลี่ ดูโจลี่ ดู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  ความคึกของนาง ความคึกของนาง ชวนเขาเล่น ชวนเขาเล่น พี่กวักทองกลัวป่ะเนี่ย แต่ว่าเป็นแมวผู้ตัวใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่แมวที่นี่เป็นตัวเมียซะเยอะ แต่ตัวเล็กกว่าก็ไม่ค่อยมีใครกล้าไปหือกับกวักทองหรอกครับ โอเคนะครับ